สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะวันนี้พบกับดิฉันเจรภาศรีตาบุตรค่ะแน่นอนนะคะว่าประเด็นถอดสลักในวันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีความน่าสนใจอย่างมากเราจะมาถอดสลักการเกี่ยวกับทิศทางการค้าการลงทุนของไทยในสองประเทศซึ่งถือว่าเป็นประเทศคู่ค้าที่มีความสำคัญอย่างมากมาอย่างยาวนานนี่ก็คือในส่วนของบราซิลแล้วก็อินเดียด้วยกันกับทูตพาณิชย์ของเราทั้งสองประเทศนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรับทราบข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการป้องกันแล้วก็ห่างไกลจากโรคมะเร็งกันต่อซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆจากทางกระทรวงสาธารณสุขถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมค่ะ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่กับกระทรวงสาธารณสุข คนไทยป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเพิ่มสูงขึ้น โดยมะเร็งที่พบบ่อย ห้า อันดับแรกคือ มะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม และมะเร็งลำไส้ใหญ่ สาเหตุที่ชัดเจนยังไม่มีคำตอบ แต่พบปัจจัยเสี่ยงของโรคส่วนมาก เกิดจากสิ่งแวดล้อมภายนอกร่างกาย จากสารก่อมะเร็งที่ปนเปื้อนในอาหาร สารเคมีในผักผลไม้ และที่ใช้ในการถนอมอาหาร และจากการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูง อาหารเค็มจัด หวานจัด อาหารที่ผสมสีสังเคราะห์ อาหารปิ้งย่างเผาเกรียม บุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราสามารถป้องกันไม่ให้เป็นโรคมะเร็งได้ ด้วยการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรค ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี หากพบแต่ระยะแรก โอกาสรักษาหายมีมาก สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ กระทรวงสาธารณสุข
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน กระทรวงสาธารณสุข สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.